สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ Music อีกแล้วนะครับ วันนี้ Music ก็จะให้เพื่อนๆ ได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับเพลงสื่ออารมณ์กันนะครับ เพลงต่างๆที่เราได้ยินกันทุกวันนี้นะครับ ก็สามารถสื่ออารมณ์ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ Music ขอแบ่งประเภทเพลงให้ก่อนนะครับ ก็คือเพลงที่มีคนร้องและเพลงที่ไม่มีคนร้องนะครับ เพลงที่มีคนร้องนั้น เราก็จะฟังจากคำร้อง แล้วก็ฟังถึงอารมณ์ได้นะครับ แต่ส่วนเพลงที่ไม่มีคำร้องนั้น ก็คือเพลงบรรเลงนะครับ เราก็จะต้องวิเคราะห์เพิ่มขึ้นมานะครับ ว่าเพลงนั้นเนี่ยให้ความรู้สึกแบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมิวสิกก็ได้มีเพลงมาให้เพื่อนๆได้ลองฟังดู แล้วก็ลองวิเคราะห์กันดูว่าให้ความรู้สึกแบบไหนนะครับ เราจะมาเริ่มที่เพลงแรกกันเลยนะครับ จะเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องเพลงช้าก่อนนะครับ ซึ่งเพลงช้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเศร้า หดหู่ หมดหวัง สงบ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับ ไปกันเลย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
และนี่นะครับเพื่อนๆ ก็คือตัวอย่างของเพลงที่ให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยสงบเลยนะครับ ต่อไปนะครับมิวสิกก็จะให้เพื่อนๆได้ฟังอีกเพลงหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองฟังดู แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าเพลงต่อไปนี้ให้ความรู้สึกแบบไหนนะครับ ไปฟังกันเลย
ประลองประลองประลองปองชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงขอเพลงหยังกะไดประลองประลองประลองปองชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงคอยจัดให้ตามใจ ว่าแต่ขอเลยจัดให้ทันที ขอเพลงกะฟรียินดีจัดให้ รถเทรถอยู่ทับกะแสดงยามใดพากันมวนบทบ้าน ประลองประลองประลองปองชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงขอเพลงหยังกะไดประลองประลองประลองปองชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงคอยจัดให้ตามใจ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้ฟังแล้วมีใครรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าเพลงนี้เนี่ยให้ความรู้สึกแบบไหนครับ อ่า ให้ความรู้สึกสนุกนั่นเอง ต่อไปมิวสิกจะให้เพื่อนๆได้ฟังเพลงที่ไม่มีคำร้องหรือคนร้องนะครับ เพลงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเพลงบรรเลงนะครับ เราจะมาเริ่มจากเพลงช้ากันก่อนนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ มีใครฟังแล้วได้อารมณ์แบบไหนกันบ้างครับ บางคนอาจจะได้เป็นอารมณ์เศร้านะครับ บางคนอาจจะฟังแล้วสงบเลยนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ มิวสิกจะให้เพื่อนๆ ได้ฟังเพลงบรรเลงอีกหนึ่งเพลงนะครับ เพลงนี้จะเป็นเพลงเร็วแล้วนะครับ ลองฟังดูนะครับ และนี่ก็คือเพลง Tom and Jerry นะครับ ให้ความรู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเพลงต่างๆ ที่มิวสิกได้นำมาให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะมีเพลงที่สื่ออารมณ์แบบที่เพื่อนๆชอบนะครับ สำหรับวันนี้มิวสิกต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบายครับ